สองเอา
สบายดีปะลุงแล้ว
สวัสดีป่าลุง
เมียบ่นั่นน่ะฮะน้องดำ ตั้งแต่เรียนกันตั้งแต่น้อยๆโหลงเล่นกับน้องแสบ
ในงานต้นโต
ข้าวบ่เฮ้ย
โอ้ฝนตกเนาะยายเนาะ
ว่าแล้วเกี่ยวกับลูกอ่อนเลย อีทองก็ดีนะ
มาตก
เกี่ยวญาติกันอยู่ว่า
คนงานยาย
ที่ตัดมือกันว่าเฮาเว้าอยู่เว้าอยู่เลย
10 คน
10คนบ่
เจ้าลี่บ่
เออ
เออมันจะยืนแนมมันอยู่นี่ตาจะผู้ใหญ่ตักคุยกันง่ายอยู่เฮ้ยโอ้ได้แล้วเกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวอยู่
เอาก็
ผัดถือมือฝนตกน้องยังน้องเบลบ่ฮะ
เข้าเกี่ยวน้อยเข้าเกี่ยว เกี่ยวผู้ใหญ่เว้าก็ทึงเบิ่ง
เออน้องเบลมาเฮ็ดกับข้าวกล้องสูงใช่ปะ
อืม
เอาเงินซื้อดอก เอา
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
เว้าเอาเพิ่นบ่ครับ
กับข้าว
ลาบก้อยซอยแซ่
โอ้ยายก็ได้คนหลายแต่ยายจะได้ไผแน่นะ
น้อยนี่ยังว่าเพิ่นบ่รับเอาอีกนะฮะ
อันนี้ได้
ว้ายฉันยังบ่เว้าเลยมาส่งมือนำเลย
ส่งมานำอีก
มาสวยเออ
มาสวยส่งมานำ
ส่งมือนำไผสวย หากมาส่ง
กับข้าวเที่ยงสู่คนงานว่าซั่น ได้ต้มปลาตั้งแต่ปลานี่แหละ
ผมนึงว่า
ลืมก็ลืมแม่ป้ายังเปื่อยได้นะ
เฮ็ด กับข้าวลงไง
น้ำ
ดาวไปพี่ กระติกนะลูก
กระติกน้อยนะ
เนื้ออาอยู่เทปอาเหนียวไว้
กระติกใหญ่กระสองนะเฮาใส่น้ำไว้ติ๊กหนึ่งนะ
ติ๊กกันหนึ่งกับฉันนะ
ว่าอีหล่าคือนั่งนะนี่
เออ <laughs>
สลอย
ผมน่ะมาเว้ยมาเอิ้นเฮาเอิ้นอะไรวะบ่าวบ่
ไป
นี่แหละเอิ้นเฮาเอิ้นอะไร
ลองเดียวนะ
เออ
อ้าย
อ้ายบ่ ไว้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  เป็นหลังใส่เหล่ไปเฮียนบ่เหล่นำเซ
อืม
ต้มปลาว่าซั่น ไผแน่ได้ไผแน่น่ะ ไปแสบลงหลุมไปแสบปะ
สาวตา
ฮะ
ผู้เพชรเปื่อย
ฮะ จะสิลงบ่
ผ้าลุก
เก๊กมันเฮ็ด มันนั่งเครื่องสลัก
ลงมา เฮาขัดว่าแนวแท่งก็ยังบ่ได้เราเยื่องสลา
เอามาให้ผู้ใหญ่ละกาพักลายเติบ
เราว่าได้จนอยู่คอเฮา
รับไปคุมื้อบ่แม่กบนะ
ก็ได้หลายเติบพอเนื้อไปกะ
แล้วไป บักมือ แม่ว่า
ใน ไลน์สกบนะ
เขียดไม่แต่เขียด
เอออยากกินปิ้งกบแต่ว่าสิไปขุดเอาอยู่
เราเยื่อง
ไปถืออิหยังนะฮะบ่
หอยพุด ก็ได้แล้ว
เบล ดังไปถืออิหยังเก่า
บ่เปื่อย
แม่ว่าที่สร้างหม่องที่ลงได้ผู้ศึกษาเขียนแห่งลงเหลือเลย
เขียดนะ เออ
ไปสิลงเลย
ไปหม่อมบ่
เออเขาเฮ็ดนี่แล้วเขาก็ลงหาไว้นี่บ่ถามก็ได้จังว่าเขาก็ลง
มีคนมาซอยยังไม่ได้มาเกี่ยวข้าวบ่ลงไง
เราบ่เมื่อย
กำลังเฮ็ดกับข้าว
แห้งไว้เหลือ
มามันสิทันเขาเจ้าอยู่บ่ใหญ่นี่ มันสิทันเขาเจ้าอยู่บ่11โมงเลย
โอ้ย เขาลงกับ8 โมง
โอ้มันบ่ได้หนาวมันบ่ได้ร้อนเนาะ
มันบ่ฮ้อนมันเกี่ยวกับบ่เมื่อยปานใด
ลูกค้าเห็น 9 โมงกู
หึ
ลูกค้าสบายใจเห็น9 โมง
คนงานสั้นจำ
<laughs>
มาก็ยังหาอันหมาอาแซ่อยู่เนาะ
อืม
แต่พ่อหมาอาแซ่ก็พอแห้งแล้ว
ว่าคนงานสั้นจำลงอะไรก็ได้ดอกครับ
มีหมาแช่ใช่
คนงานสั้นจำปก
แก้มมีหยังแม่เนี่ยยายใช้ผักจ้ะนะผักแก้มมันจะบ่มีหยังบ่
พักก็หาพักไปเลยค่ะ
บ่มีบ่
นี่พักเต่าหน้าเขา
ไผนะไผ
นี่หน้าตากิโตะ
มีบ่
นี่ไม่น่าไปหาอยู่นี่
เห็นเหมือนอ้ายมันน่ะลงมามากกับเมื่อเอางาม
อืม
เนี่ย
ว่าจักว่าสิมาก็ให้เอาผักกระโดนเฮือนเฮานะอึดปีสัง
มีแต่ผักนางเลิศ บ่ได้มาทางนั้นนะมาทางพี่ลัดมาพี่ได้
หลัดทางไทย
พี่มาทางพี่
เออ
เกี่ยวข้าวอยู่นาจารย์เด้
มันง่ายกว่าบ่
มาทางบ้านอาจารย์
มันง่าย
นี่ใกล้ๆนะอยู่ในอาจารย์เนี่ย
มันง่ายเนาะ
เออ เมื่อคืนนี้คั่นสมมันแดงโอ้คักอะไรเด้อปะลุงเอ้ย
ปานบ่
เออโอ้คักอะไรได้แม่เอ้ยเมื่อคืนนี้
เฮากินบ่ได้คันหมูแดงเฮาเจ็บท้อง
เจ็บท้องบ่
เออกินแล้วมันเจ็บท้องโลดเนาะ
อืม
มันเป็นหยังกินได้เสียท้องเฮา
มาแซ่บเลยเมื่อคืนหิวข้าวบ่จักเป็นหิวข้าวบ่ จำปลานี่ต้มปลานี่เลยบ่ลุงเอ้ย ตัดสิไปเข้าโรงเรียนบ่ผมนะแซ่บ จักหน่อยแล้วเนาะ
และตามเก่าคือเอาทรงผู้บ่าวหมอบี้
เออ
ไปนำกับพ่อนะพ่อหมวยเอาทรงผู้บ่าว พ่อให้เอาทรงแบบนี้
บ่เอา
ไปก็แม่นห้วยบ่เอาได้ทรงแบบนี้เอาทรงมัน
บ่เอาบ่มักว่ะ
แบ็ครถแม็กรถแต่บ่ได้ทรงโลนเท่าว่ะ
โอ้ยังบ่พากันขึ้นอยู่บ่ลุงเอ้ยก็ดอก น้อมนี่เด้ รถไฟวะใหม่แท้ ตอนนี้ก็11โมงกว่าแล้ว ป๊าดรถคันหน้าขาดบัดนี้ คันหน้าขาด สุดนั้นน้องมอสได้มาซอยลงไงแต่ว่าสุดนี่ ราคาเกี่ยวทั้งพุ่นนี่ ก็ยังมาซอยอยู่แต่ว่ายังค่าทั้งพุ่นอยู่ลง แล้วไปแล้วลงทางเทิงน่ะเหลืออยู่10กว่าไร่แต่ว่าแล้วเลย คนมาซอยหลาย ทางนี้ก็แล้วแล้วเหลือบ่หลายดอกบ่ลงเลย กะว่ามื้อนี้ก็จักแล้วแหละแม่น้องมอสก็ได้ อิหยัง น้องเวิร์กบ่มาซอย ได้น้องเวิร์กแน่ โอ้เก่งเนาะเก่งเนาะ โอ้แล้วอีหลีได้บ่ลงไอ้มื้อนี้เบิ่งคักแล้วนี่ แล้วอีหลีแล้วนี่ เก่งอีหลีนี่แล้วได้มื้อนี่นะเบิ่งนี่ <laughs> โอ้ใครแต่ว่ามันครึ้มมันบ่แดด มันแดดนี่บ่เว้าเลย
สบายดี พี่น้องข้างนอกมาหาคุกกบ
เออขุดกบบ่ได้หลายอยู่
แต่กบหาโต
ป้าตัวใหญ่อีหลีเลยอ่ะ ใหญ่อีหลีนี่ กบหาโตว่าซั่น เออแม่น้องเวิร์กบ่ลงเลย
เขามานะผม
ใหญ่อีหลียังวะอยากอันนั้นอยู่
ลงสูงมันเป็นกับเบื่อ
ฮะ
ลงสูงเมียมาใส่มาจัก
ลงส่งเมียมาใส่ เออหลายคนอยู่ดิ
ต้นบุคอยลงเย็นเย็น เกี่ยวข้าวขึ้นบ่ได้ในหัวกุ้ง
เออถ้าขึ้นคือกัน แต่ว่าพ้นตกลิ้นเว้ยเปียกปื๊ดเออ
ตรงนี้หรือละยาบ่
บ่แล้วบ่ยาแล้วมันตกส่ำนี้แหละฝน
พังบ่
อยู่ตกส่ำนี้แหละ
บาดยาวได้ บาดยาวเลยพอจ้า
เบิดยังบ่ย่านเนาะ
โอ้น้องเวิร์กนี่มีฟงมีแฟนเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
แม่นแล้วล่ะ
ห่างมาหลายมื้อแล้ว ห่างมาหลายมื้อแล้วเอ้าสบายดีป่ะลุง
ว่าถึกมื้อมันฝนตกเนาะ <laughs> ฝนตกลิ้นถึกมื้อมันผัดโอ้ย
ดวง บอกของพ่อมันบ่เคยถือห้ามคือคนอื่นเด้
เออ
ปีนี้บ่ถือห้ามได้ของพ่อนะ ว่าที่ให้มันยาห้ามผัดยังคือเก่า
มันบาดยาวเลย
บาดยาว
มันบ่ระยะให้บ่
มันก็หมามันยังขอบไปเลยนะโอ้มันลงนะ
แม่นๆก่อยไปเลย
หมามันขอบ มันทุกข์ไปหึงเลย
ปกติน่ะใบยังเขียวๆน่ะผู้ที่เกี่ยวพอเอ้ย
แม่น
เออแนวมันได้
พ่อก็อยากให้บดพ้นแล้วนี่นะ
ใบเขียวๆผู้ที่เกี่ยวม่วนได้บ่ซื้อเกี่ยวเขานี่ตัดแต่คักพอ
ไป
คันว่าตัดว่าตัดก็คัก
คนนี้ใบสีเหลืองๆใบ
มันจัง
ตอนนี้นะ
มีเหลือง
โอ้ซั่นนี่ว่ามันก็ได้อีดอกตัดซั่นนี่เป็น ก้อยกว่านี้ก็ตัดได้
ตัวนี้มันจะขอบเลยเนี่ยขอบละ
แม่น
ถ่ามานี่ถ่ายพ้นบดนี่จนฮอดเดือน 12อ่ะเด้
ถ้าเพิ่นเบิดนี่
กองข่าวเขาร้านเคยเดี๋ยวจะเต็มตลาดเก็บออกมานอกเนาะ
แม่น
ปีนี้
ห่วยเขาตัด
เห็นกองเขา
จะว่าปั่นจะเครือจะว่า
บ่ว่า เพิ่นมื้ออันมื้อได้ปั่นเห็นอยู่ไกลไปไกลมาโอ้กองเขาใหญ่แท้ว่าเต็มตารางเฮือนตารางเถียง
มันเบิด
มันสิได้จะได้ผลออกของมันเต็มอยู่โห ให้หน้าโห
ว่าตรงเจ้าว่าร้อยสอบบ่อยู่บ่จักเห็นกองบักใหญ่น่ะ
อย่าไปเว้านะ
เห็นกองบักใหญ่น่ะ
โลร้อยสอบ
แค่เขาเกี่ยวนี่ยัน150อยู่ของ
<laughs>
ว่าก็เฮ็ดแต่ละปีนะบ่ได้น่าเฉพาะแต่หน้าไม่ใหญ่นี่นะ บ่เกิน10บ่มาลี11รถบ่มาลี
ปีแล้วได้ 142บ่ล่ะเคย
ฮะ
แม่นปีแล้วได้142บ่ได้ของล่างเคยนี่
แม่
บ่หลายปานใดไปลงเลย
ปีนี้มารอลุ้นกันอีก
บ่ได้ตั้งเทิงกกข้อกกตาลลงมาน่ะสุกแน่
บ่เกิน11 รถเขาน่ะแต่ละเทื่อน่ะหน้าไม่ใหญ่นี่นะ
ปีนี้ก็รอลุ้นอีกเฮาก็ปีแล้วนี่ได้ 96
แต่กกตาลลงมาฮอดกกข้อนะบ่ลง นี่แหละตัวที่เขาสุก
บ่มาเนี่ยว่างามลีแล้วบ่เฒ่า11รถนั่นก็ได้
96
ปีแล้ว
ออกมา ว่าที่ทำได้อะนะ
มีแต่หมากเนาะ
ยินบอกปีแล้วนี่เจ้ายังลื่นกว่าสอบนึงเนาะสะ
แม่น
ยังลื่นอยู่บ่
ปีว่าง่ายที่ถึงเลขบ่รู้สึกถึงลุก
ลื่นเลยเนาะ
ลื่นบ่
ปีนี่นะ
อันนี้ ได้95
ได้95อีพอได้96บ่
เฮ้ยได้ 96
แม่นได้ 96ปีแล้ว
เออ บ่แม่นทั้งข้าวอั่นพองแน่บ่จักรวมกันบ่จักแบบเราเซอะออกนะมันเต็มโพดน่ะจั่งได้ฮอด 96 สอบนะ
รับแบ่งนะก็ร่วมนั่นนั่นแหละ
นี่ได้ลุกเกตได้ขึ้นไปเด้
รวมนั้นน่ะ
ห่วงมันเนาะ เด้ ทุกซอยเด้
เออ เออ
96ต่อปีนะรอลุ้นบนกันเด้อป้าลุงเอ้ยสีสรุป
ว่าเห็นหน้า
ตอนมือปั่น
มันเท่าเฮงนั่น
คันได้100 สอบหรือว่า 110สอบนี่ลุบเด้อพ่อเอ้ย
เรียกกันเราได้ร้อย หา
ลุบเด้ลุบแหละ
ลุกแล้ว
ปีกายเนี่ยเฮ็ดบ่เบิดเด้ปีนี้เฮ็ดเบิด
ปีนี้บ่เสียผู้เดียวนี่ดอก
ปีนี้ว่าง่ายเห็น
ปีกายนี่เฮ็ดเอาครึ่งหนึ่งบ่ลุงได้ข้าว96สอบแต่ว่าปีนี้เฮ็ดเบิดทุ่งเลยเดะ
พุทโธ
พอดีรวมกันพอดีเป็น2ถุง
มาหา
ไป ก็เราดูดว่าได้ไปตามเรา
หน้าหาพูดได้ดินะ
แม่นน้องเวิร์กบ่ลุง
กันเราก็ดูดว่าได้หน้าปะกอยนะ
อันนั้นน้องเวิร์ก
มาได้กินนี่ก็พูดนึงนี่นะพูดของป้าไม่ดาวตัวนี้ ตัวนั้นพูดของลุงเล่นก็แล้ว
ฮะ
ตัวนั้นพูดของลุงพลังยังอยู่มันแล้ว
เดี๋ยวยักสอบเลยนะ บอกของได้ยักสอบ
ตัวของพ่อน่ะเรียบร้อยแล้วของพ่อน่ะ
ลอยไป
เออ
พ่อเรียบร้อยแล้วนะยังสองไห้
ยังไม่ได้เบิดอยู่หน้านะ
กะว่าแล้วอยู่บ่มื้อนี้กะว่าแล้วอยู่
วันนี้แล้วลูกแล้วแล้ว
แล้วบ่
เรียกว่าเท่า
แล้วแล้วก็ยังจักน้อย
แล้ว
บ่แล้วก็ยังบ่หลาย
ยังบ่หลาย
แล้วยังเฮ้ยแล้วเขาชุกบ่
แล้วเข้าซุก
เออ
ว่าก็แล้วแล้วเบิดนี่โห
บ่ได้ดื่มขึ้นเลย
<laughs>
แล้วข้าวสุก
แล้วจะไปถามว่าเขาเรียกว่าแล้วเบิดอยู่ห้วย
แล้วข้าวสุกหั้นแหล้วนี่
บ่ถ้าได้ดื่มขึ้นไปฮอดอันเธอก็คอแห่งดีแล้ว
มันแมนบ่ หรือว่ากำลังคิดว่าผู้เพชรเมื่อเอาโคมแล้วผู้เพชรเอ้ยว่ะ
นี่วันนี้แล้วมุมตัวนี้ขึ้นไปนี่เลยนี่
แล้วข้าวสุกนี่แล้ว
แล้วมุมตัวนี้
ก็เดี๋ยวมาแล้วเบิดนี่
อ๋อ
ก็แล้วเบิดนี่แสผู้เพชรเมื่อเอาโคมได้
ว่าตั้งแต่กกตาลขึ้นไปนี่สิบ่ได้บ่แม่นแต่กกค้อขึ้นไปหากกตาลสิบ่ได้บ่ตอนแลง
โอ้ยว่าง่ายยังอยากเคี้ยวอยู่หน่อยนึง
เด้ตอนแรกมันก็จะมาลงมานี่ก็ไปนี่ก็ขึ้นเทิงเลยเด้
เยอะอยู่ว่าเนี่ย อยาก
ก็สิเอาบ่
ว่าพูดว่า
เคี้ยวอยู่หน่อยนึงนะมุมตัวนี้นะ
คนก็เกี่ยวเบิดบ่นี่น่ะ เกี่ยวให้นี่ฮะ
ลุง
เกี่ยวว่าพี่นี่
เฮ็ดเวียกได้ยาม
ไป
มื้อเช้าได้จ้างคนน่ะ
เคี้ยวแล้ว
แม่นๆ
ยามแลง
ม้วนเนี่ยนี่
เนี่ยก็แล้ว
คราวเดียว
เข้าเดียว
ลงมา
เออ
ขึ้นเลยเด้
ลงไปก็เอานี่ก็เอาหันกันแล้ว
คราวเดียว
ดำหน้าคือกัน
จงไว้แต่ผลแล้วซิ้วเคี้ยวแน่นั่น
ดำหน้าก็ แต่คนร้ายนั่นก็ได้ยามมื้อเช้า
ตัวนั้นสิจงไว้จะไหนนึง
ยามมื้อแลงนั่นบ่รับเจ้าก็ขึ้นแล้ว
เวลามันหลายต่างกันบ่มันเป็นจั่งใด
มันเข้าสมบูรณ์
กันไทยท่านว่าผู้คาดผู้ไทยท่านนั่นได้ยามมื้อเช้า
เออ
จากดำหน้าก็ได้เกี่ยวของคือกัน ยังบ่ได้ของเฮานั่น
เดียวกัน
บ่ว่าจะ
เขาที่เพี้ย
เขาว่าจ้างคนเกี่ยวนั่นบ่ได้มันยากนั่นจะพาให้เขาลง
อืม
เพี้ยงัวเพี้ยควายใครได้ยังว่าบ่ได้
เอาบ่แม่นง่ายโลด แต่มันได้หลายไว้
แม่นเนาะมันสาเห็นบ่ว่านี่บ่ลุงไอ้เกี่ยวข้าวหญ้าป๊าดตะปืดเอามาโลด
นั่น
ไร่น้อยๆหนึ่งเป็นชั่วโมงมาโลดโอ้ได้ข้าว2ไร่ปีกายวานนี่น่ะเกี่ยวข้าวได้2ไร่
จนลืมจะให้หนึ่งนะ
หญ้าลายบ่
โอ้จนลืมเออ
หญ้าลาย
จนปืดเอาโอ้บ่เว้าเลย
โอ้พ่อป้าหน้าวานพ่อผู้ที่นี่
เออมันไร่ใหญ่มันผัดหญ้าหลายเออมันเลยเกี่ยวยาก
งามเก่งมันเถอะวะ
โอ้โอ้ยงามหญ้าแหละ
แล้วจะมาน่ะ
เออ
บ่ได้ว่าออกหน้าก็บ่ได้นั่งจักมือเนาะ มีแต่นอนเว้ย
อืม
บ่ได้ปีนี้นั่น
โอ้แล้วละอ้ายเพิ่นเนาะคราวเดียวว่าซั่น
ปีนี้พอใส่คุยขยันได้
ตัดเอาอันนี้ สิแล้วเลย ปั่นน่ะบ่จักนั่นน่ะ
ปั่นแล้วทีนึง
โอ้ โตแน่นอนดีเนาะ
สองเทื่อแล้ว
สองเทื่อแล้วนี่นะ โอ้ โต
เทื่อแรก
เฮ็ดนาผู้เดียว
เทื่อแรกสี่สอบ ว่าซั่น เทื่อสองได้ 10 กว่าสอบ
อันยังเทื่อแรกน่ะสี่สอบ บ่ว่าเนาะ ขึ้นเทิงบาดนี้พี่น้องเอ้ย ถ่ากินข้าว